ายวรรคหลายตอนนะครับ
ช้าก่อน อภิษยา ทำไมมาคนเดียว นางสนมไปไหนกันหมด
คือว่าหม่อมฉัน มาเดินเล่นนะเพคะ แต่ว่าพระองค์ท่าน ไหนพระองค์ท่านบอกกับหม่อมฉัน ว่าจะไปอังวะและตองอู ทำไมเสด็จกลับมาเร็วนักเลยเพคะ
ที่เราทำแบบนี้มีเหตุผลของเรา เอาไว้ จะเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะ แต่คราวหน้าคราวหลัง อย่าทำแบบนี้อีกเราเป็นห่วงตัวเจ้า
ขอบพระทัยเพคะ
แหวน
แต่ว่ามัน
นั่นแหวนเรานี่ แหวน เรามองไม่เว้นเห็นแหวนเดมังยีที่แสนสงสัย แหวนนี้เจ้าได้ มาจากที่ไหน จงอธิบายบอกบง
แหวนนี้ มาจากสุรินโย
สุริยอ
ฝากมาเพื่อขอ หยิบยืน
หักกับกูสุริยอ
หวังจะคืนผู้ยิ่งใหญ่ จึงเอ่ยปราศัยประสงค์
พระเองมาได้สดับ พอฟัง แล้วกับอดสู สุปริญโยมันกล้า กับกู ตะโกนก้องปู คอโมง สั่งดันกอง ชัยเพรี ไปพร้อมกันที่ ของพระรองรีบเข้าเฝ้า
เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านกษัตริย์เดมังยี ให้หารรั่นกอง